ได้แล้วครับพี่น้องครับ เข้าสองตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวออกไปก่อนครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้อง ครับวันนี้ผมพาพี่พาน้องมา สั่นตอกครับ แต่ว่า ไม้ที่เอามาเบิ่งตอนแรกนะครับพี่น้อง เว้าดังบ่ได้ครับเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ จุดสั่นตอกครับพี่น้อง ให้ซาไกชาแนลเขาไปสั่นครับ เปลี่ยนเสียงตอกครับผมเพราะว่า หนูมันเข้าบ่สุดตอกครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าซาไกสิได้จักตัวครับพี่น้อง ไอ้ซาไก่เอามานะครับนี่ บางหันนี่เขาจักตัวบางหัน
มองหันบ่
พาพี่พาน้องนางหลุนโยงหันเห็นยิงสองตับ
มองหันเขา ห่วย หนูมา3-4โตวนะครับ แต่ว่ามาแต่บ่ฮอดตอก มา ก็เลยลองเขย่าแบบจีๆลงนะครับ หนูก็เขามาไกลครับยิ่งไกลบางหันยิ่งประมาณเมตรกว่าๆพุ่นละ
ตอนชัดยิงเนี่ยมันเหมือนเนาะ
แม่น
มันถ่ายบ่เห็นครับครับ
เพิ่นออกมาแต่พุ่นยิ่งตัวแรกนะครับ บัดนี้ซุ่มหมูมันก็ออกมา ทุกสารทิศเลยนะครับทิศข้างซ้ายข้างขวาทางหน้ามาเบิดเลย ผมว่าสิเอาด้ามปืนตีเอาพุ่นละครับ
<laughs> เห็นนี่ครับผมให้
เพราะว่าเอาลูกดอกไป2ดอกครับนี่
ผมพอดีผมเอานี่เอาดอกออกจากปืนตัวนี้ครับปืนผมเนี่ย เอาดอกจากปืนผมเพราะว่าผมเขาก้อนเพิ่นแหละบัดนี้หนูมันออกมาบ่สุดครับก็เลยเปลี่ยนเสียงต่อเข้าไปก็เลย ให้เพิ่นเอาลูกดอกผมเข้าไปนำ
นี่ครับ
เพื่อไว้เด้อว่าซั่น
ถ้าเอาไป3ดอกก็คงสิได้ยิงเบิด3พุ่นละครับ
อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้นี่หนูเขาหลายเติบเนาะ
แม่น
ถ้านางเบิ่งครับพอดีผมกดถ่ายนำกับบ่ทันครับ ครับถึงแม้ว่าถ่ายทันมันก็มืดครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ไฟเนาะบางหัน
แม่นครับ
เพราะว่ามันสิรบกวนการ สั่นเอาหนูครับเพราะว่ามันต้องใส่ความเงียบฟังเสียงครับ เบิ่งใส่หนูครับ หนูขั่ว โอ้ยครับ
พอดีเลยใส่ซ้ำกันเบิดเลย
ใส่นี่ ใส่กระดูกอ่อนเลยครับนี่ พอดีขัวครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้ใส่หนู ได้มาสองแต้มเดี๋ยวเราจะไปอีกไม้หนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าไม้นั้นเป็นไม้ขังถนนครับโอ้โหว่ามันจะเป็นจังได เพราะว่า รถมันก็ยังแล่นเที่ยวอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าไม้นี่หัน อีกสัก สองมือมาซ้ำ ก็น่าสิมีโตเพราะว่าบางหันนี่มันก็ออกมาหลายอยู่เนาะ
ออกมาหลายออกมาหลายแม่มันบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันเห็น
แต่ส่วนมากเห็นแต่ลูกพวมเป็นบ่าว
กำลังหาวครับรุ่นนี้ รุ่นกำลังหาวครับ แต่ว่าเดี๋ยว อีกแค่ สองมือครับเพราะว่าแต่ที่เขาไปสั่นซ้ำก็คือ มันก็ยังสิอยู่นี่แหละครับแต่ว่ามันน่าจะ บ่ออกมา
หนู มันแล่นออกไปทางพุ่นน่ะ แล่นออกพุ่นสองตัวแล่นมาทางพี่นี่
แต่ว่า ถ้าเขาไปหันเพราะว่าหนูน่ะมันจะขึ้นมาจากห้องทางนี่
ไปกินในคลอง
มันลงไปกินห้องครับขึ้นมานี่เพราะว่าผมเขามานี่ผมสั่นอยู่นี่เห็นมันแล่นมาจากพี่ครับจากป่าหญ้าคาทึบๆนี่ครับ
ไปในคลองครับ
ขึ้นมานี่ก็เลย ลงไปสั่นลุม ก็ยังเขาอยู่ครับแต่มันบ่สุดครับเพราะว่า บ่กล้าบูเข้าไปข้างในเพราะข้างในมันสิเตียนกว่าเนาะ
แม่นข้างในมัน
ข้างในมันสิ ห่าง
แม่น แล้วก็มีคลองมัน ถ้ามาสั่นอยู่ทางนอกของพวกแน่นี่มันหนูออกมาก็
คลองมัน บ่เห็น
บ่เห็นโต
แม่นครับเพราะว่าผมสั่น
สามารถอยู่ได้
ตอนแรกเขาสั่นอยู่หันมันก็มาฮอดนี่ครับแต่ผมหาบ่เห็น พอสั่นในนี้มันก็เข้ามานี่อีกหาบ่เห็นอีกไปสั่นอยู่หันเขาอยู่หันอีกหาบ่เห็นอีกครับเพราะมันทึบ แต่ว่าทางผมมันจะมีคลองครับมันสิบางแต่ว่าผมบ่ได้ย่างเข้าไปเพราะว่า ทางมันอันนั้นย้านหนูมันตื่นครับก็เลยให้ซาไก่มันเข้าไปครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับผม
โอเคครับผมก็เอาทำนี่ก็ครับถ้าเกิดว่ามีต่อเดี๋ยวสิอันนั้นต่อครับถ้าบ่นี่ผมก็สิจบไปเลยนะครับเด้อ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจกับซาไก่ Channel ครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ2แต้มครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับผม
นายตั้งใจเลยกะซาไก่ Channel นำด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ